ว่า เขาห้องมีเฟืองนะครับผมแล้วก็มี น็อตเนาะทั้งวันใส่เข้าไปหลายเติมครับนี่ครับว่ามันจะออกมาบ่ครับผม อันนี้เครื่องสีต่อเนื่องเลยครับนี่ครับ ครับ ทั้งวันใส่ไปแล้วครับผมน็อต ที่เขากำลังจะออกว่าครับผม นี่ครับผม ครับ สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่างอ้วนครับวันนี้พาเบิ่งเครื่องสีข้าวรุ่นใหม่ครับผม โอเคครับเป็นจังไดเดี๋ยวช่างอ้วนพาเบิ่งครับผม ตอนนี้ช่างอ้วนก็อยู่เครื่องแล้วครับผมโอเคครับเดี๋ยวพาอ้วนช่างอ้วนพาเบิ่งเครื่องครับผมเครื่องสีข้าวรุ่นใหม่ครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่น LC ครับผมพอดี กล้องช่างอ้วนบันทึกบ่ได้ครับผมนี่ครับผม รุ่น LC นี่ครับ รุ่นนี้พิเศษจังไดนะครับ เดี๋ยวก่อนไปเบิ่งความพิเศษเนาะเขาเบิ่งเครื่องก่อนครับผม อันนี้ของเศรษฐีรวงทองครับผม นี่ครับผม อันนี้คือความพิเศษเขาครับผมจะมีตัวร่อนเขาครับผมมาในเครื่องน้ำ ผมมีตัวร่อน แล้วก็ ปรับได้10ระดับครับผมคือเก่าครับผมตัวนี้โอเคครับใส่ดีครับ มีตัวร่อนเฟืองมานำครับผมตัวนี้ครับ ตัวนี้ร่อนเฟืองมานะครับผม แล้วก็ข้างหลังจะเป็นตัวข้างบดครับผม นี่ครับผมโอเคครับเบิ่งความสามารถของเขาเลยครับว่าเขาสิเฮ็ดหยังได้ครับผม โอเคครับ วันนี้ช่างอ้วนให้น้องครับผมน้องไส้ครับมาสีขอเบิ้งนะครับผม โอเคครับผม ครับตอนนี้ก็เทได้ประมาณถังหนึ่งครับผม ที่นี่ ช่างอ้วนที่เปิดตัวปล่อยเขาลงนะครับ ครับต่อจะลงมาเนี่ยครับผม ต่อจะลงมาครับ ครับตอนนี้เขาลงมาแล้วนะครับผมตอนนี้ครับ ครับผมตอนนี้เขาลงมาแล้วครับ โอเค โอ้อยู่ในนี้ครับผมนี่ครับข้างล่างครับ นี่เขาออกมาแล้วครับผม นี่ครับผม นะครับ นี่ครับอันนี้ช่างอ้วนกับสิปล่อยเขาลงมาแล้วครับผมนะครับ เขาลงมาแล้ว นี่ครับผม นี่ครับเจ้าของงามนะครับผม อันนี้เป็นเขาหักครับผม เครื่องนี้แยกเขาเลยนะครับ นะครับ อันนี้เป็นเขาปลายครับผมเขาปลาย อันนี้เป็นเศษฟางครับผมที่ออกมาครับผมจากเครื่องนอกครับเนี่ย นี่ครับเศษฟาง โอเคครับผมนี่ครับกำลังสีครับผมนี่ให้น้องไส้มาสีซอยครับ นี่ครับผม ไส้สีขอซอยครับมื้อนี้ครับ ครับผมโอเคครับ ครับผมที่นี่ช่างอ้วนสีล้อมาครับผมที่นี่ช่างอ้วนสีใบไม้ใส่ครับผมจำลองว่า เขาห้องมีเฟืองนะครับผมแล้วมี น็อตเนาะช่างอ้วนใส่เข้าไปหลายเติมครับนี่ครับว่ามันจะออกมาบ่ครับผม อันนี้เครื่องสีต่อเนื่องเลยครับนี่ครับ ครับ ช่างอ้วนใส่ไปแล้วครับผม นี่ครับเห็นจ้าๆแล้วครับ อันนี้คือใบไม้ออกมาครับผม รับน็อตเนาะ นี่ครับผม นี่จะรอดครับผม ครับเห็น แต่ถ้าวันช่วงเมืองครับผม ช่างอ้วนช่วงเมืองครับนะครับผมน็อต ที่เขากำลังจะออกมาครับผม นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับผมน็อตที่ออกมาครับ จะสร้างวันใส่เข้าไปข้างในครับ นี่ครับผม นี่ครับผมใบไม้เขาสามารถหยิบออกได้เนาะเอาโน้ลง ครับ นี่ครับผมเข่าเขาออกมาปกติดีครับ แล้วก็ น็อตกับบอลงไปผสมนี่ครับผม นี่ครับ เพื่อให้การสีข้าวเฮาต่อเนื่องได้ครับผม นี่ครับผม ข้าวมันก็ลงต่อเนื่องแล้วครับผม ข้าวห่อกับงามๆเลยครับ ก็ อันนี้เป็นที่ช่างอ้วนใส่เข้าไปนะครับ ใบไม้กับน็อตครับผม ครับที่ว่าใส่เข้าไปในเครื่องครับผม โอเคครับ เดี๋ยวช่างอ้วนพาเบิ่งตอนสีแล้วนะครับผม ครับ ตอนนี้ช่างอ้วนก็สีข้าวที่เรียบร้อยครับผม มาเบิ่งข้าวกันครับ นี่ช่างอ้วนสีบ่หลายแล้วครับผม สีให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับผม นี่ครับ ข้าวเป็นเม็ดงามดีครับผม นี่ครับ อันนี้ข้าวที่หนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นข้าวหัก นี่ครับผม ถือว่าแจ๋วครับผม ครับ ข้าวหัก ข้าวปลาย กับข้าวบ่เต็มลูก ข้าวบ่เต็มเม็ด ครับผม ออกหูนี่ครับผม ออกช่องนี้ อันนี้เป็นข้าวปลายครับผม นี่ครับ ทีนี้ช่างอ้วนพาเบิ่งฮำครับผม อันนี้เป็นเศษเฟืองนะครับผม อันนี้ช่างอ้วนพาเบิ่งฮำครับผม นี่ครับ ช่างอ้วนพาเบิ่งฮำนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ช่างอ้วนพาเบิ่งฮำครับผม อันนี้ได้ฮำหยาบแล้วครับผม แต่ว่าก็สามารถให้วัว ให้สัตว์เคี้ยวเอื้องได้สบายเลยครับผม ให้ไก่ก็ได้ หรือว่าเอาไปใส่ต้นไม้ก็ได้ครับผม ครับผม โอเคครับ นี่ฟังสีนะครับผม ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวช่างอ้วนจะบดสู่ไปเบิ่งนะครับผม นี่ครับ วิธีการบดง่ายๆครับผม เฮาใส่ทางหลังเลยครับผม แล้วมันก็จะลงมาเองครับผม นี่ครับ ค่อยๆลงไปครับผม ครับ บดง่ายๆครับผม นี่ครับ มันก็จะลงค่อยๆลงมาเองครับผม นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ เบิ่งจากการลงไปมันครับผม แล้วก็ฮำเฮาจะออกมาทางนี้ครับผม ทางหน่อยๆไว้นี่ครับผม ใส่ง่ายครับผม รุ่นนี้ครับ ใส่ง่าย ครับ มันจะค่อยดูดไปเองครับผม นี่ครับ เพื่อเฮาต้องการเรื่องเฮาเคาะก็ได้ครับ แล้วก็ไม้เขี่ยก็ได้ครับผม ฮำก็จะลงไปเองเลยครับ นี่ครับผม นะครับ แล้วก็จะเคาะ แล้วเราไม้เขี่ยนี่ก็ได้ครับผม มันก็จะลงไป แล้วเราค่อยๆ มันลงนะครับ ครับ เราจะค่อยๆ มันลงไปครับผม ครับ เนี่ยน้องชายเคลียร์ให้ครับผม นะครับ มันจะค่อยๆ ดูดลงไปครับผม ครับ ตอนนี้ก็ให้น้องชายครับผม มัดถุงฮำนะครับผม เดี๋ยวสิบดสู่เบิ่งครับผม ว่าเป็นจั่งใดครับ บดออกมา ครับผม โอเคครับ ครับผม ตอนนี้ก็บดเป็นที่เรียบร้อยครับผม แล้วช่างอ้วนเนี่ยให้น้องเอาออกมาให้เบิ่งนะครับผม นี่ครับผม ครับ ว่าเป็นจั่งใดครับผม ละเอียดดีบ่ครับ นี่ครับผม นี่ครับผมครับ มุ่นอุ้ยปุ้ยครับผม ละเอียดดีครับผม ครับผม โอเคครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับผม ที่เบอร์ของช่างอ้วนเลยครับผม โอเคครับ